ครับสวัสดีตอนเช้า เอ่อ ตอนนี้ผมกำลังอยู่ที่ ยุนไหลอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ก็เลย รู้สึกดีกับบรรยากาศก็อยากอ่านบทกวี ชื่อบทกวีว่าภาพพจน์ของเสรีภาพให้ฟังนะครับ ลองฟังดู เดินจับมือเบาๆไปด้วยกัน แบ่งปันความรู้สึกไม่แตกต่าง ใช้ความคิดตกผลึกบางๆ ยกตัวอย่างเป็นเกร็ดทีของชีวิต เรียงลำดับซับซ้อนค่อนข้างแปลก ขบเม็ดให้แตกแยกปลดปลิด แล้วคายเปลือกทิ้งกินชิ้นเนื้อคิด ผลผลิตในแก่นนั้นแสนจริง มองตากันทุกครั้งอย่างตั้งใจ ยิ้มให้วันเวลาและทุกสิ่ง อุปสรรคขัดข้องสติติง ใช้ความนิ่งสนับสนุนสิ่งคุณขาน จับมือกันเบาๆ เราเป็นเรา เขาเป็นเขาเท่าเทียมเอี่ยมสะอ้าน สัมผัสได้ด้วยธรรมดาดาน เกิดขึ้นในวิญญาณมีชีวิต รู้สึกตัวทั่วไปถึงต่างแตก ในความไม่แปลกแยกแตกต่างจิต กึ่งสำนึกบางครั้งภวังค์นิมิต ร่วมสงบขบคิดถึงทิศทาง ความละเอียดละออจะปรากฏ จนมองเห็นภาพพจน์สดสว่าง เรื่องของเสรีภาพนั้นบอบบาง ระหว่างก่อนจับมืออิสรา ที่เคยทำอะไรได้ตามใจ อำนาจเป็นของใครใช้หัตถา นึกสวารัฐานึกปัตตา กองกำลังนานาถูกชี้นำ ทั้งช้างม้าเหล่ารถทัพเดินเท้า ล้วนสงครามความเศร้าทำเอาต่ำ มาตั้งแต่อดีตติดจองจำ ซึ่งไม่เหมาะสำหรับเรายิ่งวันนี้ จับมือกันค่อยๆแล้วปล่อยลง ยังคงอยู่เคียงข้างต่างปาหี สบตาภาพลวงตาพินาที วิกฤตโลกหลากสี มายากล จับมือค่อยๆและปล่อยลง ยังคงอยู่เคียงข้างต่างปาหี สบตาภาพลวงตาวินาที วิกฤตโลกหลากสี มายากล ขอบคุณครับ